และในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพูดถึงทฤษฎีหนึ่งที่เขาเชื่อว่าโลกของเรานี้เนี่ยมันไม่ใช่ความจริง ทุกอย่างเนี่ยคือการจำลองจากระบบที่มันคล้ายกับ simulator มีการวางระบบแล้วก็วางขีดจำกัดของมนุษย์เอาไว้ทั้งหมดแล้วครับในคอมพิวเตอร์ และความเชื่อแบบหลุดโลกนี้เนี่ยยังเชื่ออีกว่าจักรวาลของเราเนี่ยก็เป็นการจำลองเหมือนกันครับ คล้ายๆกับโฮโลแกรม และถ้าหากว่าระบบการคำนวณที่ยิ่งใหญ่นี้เกิดความผิดพลาดมันก็นำไปสู่เหตุการณ์แปลกๆที่ไม่สามารถหาคำมาอธิบายได้หรือว่าที่เราเรียกว่า Glitch in the Matrix ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนิกอยากให้ทุกคนปล่อยใจแบบจอยๆ ไปกับเหตุการณ์แปลกๆ แล้วก็สนุกไปกับจินตนาการที่ผสมผสานกับเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ อ่าขอให้ทุกคนสนุกกับ Glitch in the Matrix ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ไม่เจอกันสองอาทิตย์เลยนะครับผม ช่วงนี้เนี่ยยุ่งมากจริงๆครับ อ่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะกลับเข้าสู่ Mafung Story พบกับผมนิกกี้แล้วก็ช่อง Nickymouth ครับผม ทุกคนงงว่า เอ้ยพี่นิกพี่นิกทำไมถึงหายไปสองอาทิตย์ทำไมถึงยุ่งวุ่นวายอะไรกันขนาดนี้ หลักๆเลยเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังเตรียมงานอยู่กับซิงเกิล Star Seed ของนิกนะครับ ที่ทำขึ้นมาเพื่อ Anniversary หนึ่งล้าน sub ที่แบบใกล้เข้าไปทุกทีแล้วครับ ตอนนี้ก็ เก้าแสน กว่าแล้วนะครับ และหลายคนตรงนี้เนี่ยอาจจะเห็นคลิปวิดีโอที่นิกไปซ้อมเต้นท่าของเพลง Star Seed มาแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับมิวสิกวิดีโอใกล้ถ่ายเร็ววันนี้แล้วครับ แล้วก็เพลงเต็มเนี่ยเดี๋ยวปล่อยออกมาให้ฟังก่อนแน่นอนจำชื่อเพลงไว้ให้ดีนะเพลงของนิกนะครับ ชื่อว่า Star Seed ครับผม อ่ะย้อนกลับเข้ามานะครับ ถึงเรื่องราวที่เราจะพูดกันถึงในวันนี้นะฮะเพราะว่านิกเนี่ยทำเป็นคอนเทนต์สั้นๆนะครับ ลงทั้งใน YouTube Short แล้วก็ใน TikTok เรื่อง Glitch in the Matrix แล้วเชื่อปะ เนี่ยแป๊บนึงนะ ข้อมูลในโทรศัพท์นี้ครับ คือหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นเหตุการณ์ Glitch in the Matrix อ่านแล้วแบบโอ้ยขนลุกมากเลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว นิกก็เลยหยิบเอาเรื่องนี้เนี่ยมาทำเป็นคลิปยาว แล้วก็เอาเหตุการณ์หรือว่าเอาประสบการณ์ของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ที่มาคอมเมนต์ว่าตัวเองเนี่ยเคยเจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่มันเหมือนกับ Glitch in the Matrix หรือว่าโลกของเรามันติดบั๊กมัน error น่าสนใจมากๆเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ แล้วไปพบกับเรื่องราวของ Glitch in the Matrix กันได้เลยครับผม เมื่อเราพูดถึงแนวคิดเรื่องโลกจำลองหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการจำลองในระบบคอมพิวเตอร์ แนวคิดนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมีมานานมากๆแล้วครับ แล้วมันก็ลึกซึ้งมากๆ เกินกว่าที่นิกเนี่ยจะเอามาอธิบายในวิดีโอนี้ได้ทั้งหมด แล้วนิกเองเนี่ยแน่นอนครับไม่เข้าใจทั้งหมดเช่นกันครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เราเอามาพูดเล่นๆเหมือนกับตำนานเมืองหรือว่า creepypasta ที่เราเคยเอามาเล่าให้ฟังในส่วนใหญ่ในหลายๆคลิป แต่ว่ามันเป็นการสมมติฐานแล้วก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หลายๆเรื่องเนี่ยมา support ประมาณว่าเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เนี่ยมันเป็นระบบเป็นแบบแผน มีสูตรคณิตศาสตร์ มีการประมวลผล มีสถิติ มีกฎเกณฑ์ แล้วก็รูปแบบ จึงมีความเป็นไปได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้เนี่ยมันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้วครับ ถูกกำหนดจากอะไร ถูกกำหนดจากระบบคอมพิวเตอร์ รวมถึงมนุษย์อย่างพวกเราด้วย และวิดีโอนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้มาทำความเข้าใจอะไรลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยกเว้นว่าถ้าหากว่าคุณอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมเนี่ยให้คุณลอง search คำว่า we living in the simulator คุณก็จะได้ข้อมูลที่แบบอุ้ยน่าสนใจน่าขนลุกมากขึ้นเลยครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะทำให้คุณสังเกตเห็นว่าบางเหตุการณ์ที่มันแปลกๆที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณเนี่ยอาจเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเรากำลังอยู่ในโลกจำลอง เหมือนกับเกมที่คุณเล่นอยู่เลยครับผม และสิ่งนั้นมันก็คือ Glitch in the Matrix Glitch in the Matrix นั้นเป็นประโยคที่ถูกนำเอามาพูดอธิบายเมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน แล้วก็หาคำอธิบายไม่ได้ ซึ่งก็เหมือนกับ glitch ในคอมพิวเตอร์ที่มันไม่รุนแรงเหมือนกับการ error ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเจอคนสองคนหรือว่าคนเป็นกลุ่มเนี่ยที่เขาดันแต่งตัวมาเหมือนกันเป๊ะๆเลย ในสถานที่เดียวกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย หรือเรามองเห็นเครื่องบินหรือว่านกเนี่ยที่มันลอยอยู่บนท้องฟ้า ขยับอยู่นิ่งโดยที่ไม่ได้ไปไหน หรือว่าเราวางสิ่งของเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็หันหลังกลับไปแล้วพอหันกลับมาเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ต่อไปแล้ว และพอเราพยายามหาเนี่ยอ้าวมันกลับอยู่ที่เดิม หรือในบางครั้งเนี่ยความรู้สึกเดจาวูหรือว่า Doppelganger ก็เข้าข่าย Glitch in the Matrix เช่นกัน ซึ่งในคำว่า Glitch in the Matrix นี้เนี่ยมันก็มาจากในหนังเรื่อง The Matrix ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองครับ อ่ะมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็คงจะเริ่มรู้จักกับคำว่า glitch in the matrix แล้วก็อาจจะนึกย้อนกลับไปในเรื่องราวของตัวเองเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยแบบนี้มันเข้าข่าย glitch in the matrix หรือเปล่า อ่ะนี่นะครับมีตัวอย่างวิดีโอนะฮะที่มันเป็นไวรัลมากในอินเทอร์เน็ตแล้วมันก็แปลกๆนะครับหาคำตอบไม่ได้ซึ่งมันเข้าข่าย glitch in the matrix เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันครับอันแรกนะครับผมเป็นรองเท้านะฮะที่ เหมือนกับว่ามันวางอยู่ตรงข้างหน้ากระจกนะครับแต่ว่ามันกลับแบบไม่กลับซ้ายกลับขวาเข้าใจป่ะทุกคนเออ อันนี้อะไรครับ When the sky was blue and glitchy อ่ะแป๊บนึงนะ เหมือนกับอยู่ดีท้องฟ้ามันสว่างใช่ไหมแล้วมันก็มืดกระทันหันอย่างนี้หรอ แล้วก็มีคนที่จับภาพเอาไว้ได้นะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ได้นะฮะ แล้วอันนี้อะไร
Glitch in the Matrix.
อันนี้เป็นเครื่องบินนะครับ นี่ไงเครื่องบินที่มันลอยหยุดนิ่งอยู่บนท้องฟ้านะครับ คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเดินออกมาแล้วเขาก็เจอเครื่องบินว่ามันลอยอยู่นิ่งอยู่บนท้องฟ้า ใครสามารถอธิบายอันนี้ได้บ้างครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ ลอยอยู่นิ่งเลย หรือว่ามันเป็นว่าววะทุกคน เครื่องบินไม่พอนะครับ อันนี้เป็นนกนะฮะ นกลอยอยู่นิ่งนะ แล้วลอยแบบกับหัวกับหางทุกคน What มันคืออะไร มันคืออะไรครับ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้าง อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์นึงนะครับ
So
ที่นิก เนี่ยไปเจอมานะฮะเขาบอกว่า
I've just got Glitch in the Matrix. I see people talk about this
มันเป็นอะคริลิกนะครับรูปปีกผีเสื้อที่
all the time. I've never experienced it, but I need to show you guys.
หัก ออกมาจาก
So I was just putting something away
น่าจะหักออกมาจากเคสโทรศัพท์ของเขานะครับ
on the tabletop and I saw this
นะฮะเพราะว่าที่เคสโทรศัพท์ เขาเนี่ยมันมีอะคริลิก
and I thought,
รูปปีก
oh no, have I broken my phone case?
ผีเสื้ออยู่นะครับ
Like, and I'll show you my phone case in a minute.
เขาก็บอกว่าเฮ้ยโทรศัพท์ฉันหัก แน่นอนแต่ว่าพอเขามา
So I picked it up.
เช็คที่โทรศัพท์เนี่
This is my phone case, guys.
ย
So where has this
ปรากฏว่า
acrylic butterfly wing part come from?
มันไม่หัก มันไม่หัก นะครับแล้วมันก็
This is my only case.
ยังอยู่เต็มปกติเหมือนเดิมเป็นตัวผีเสื้อ เ ขาก็เลยบอกว่า
Is that not the weirdest thing ever? Like,
ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น
I don't understand. What is happening?
ไอตัว ชิ้นเนี่ยชิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยมันมาจากไหน
I know it seems really minor, but it's really, really weird.
ทั้งๆที่ มันควรจะ
It's freaked me out. What is happening?
เป็น
I know it seems really minor, but it's really, really weird.
หักออกมา จากเคสของเขานะ ครับ ใครเคยเจอแบบนี้บ้างครับ
It's freaked me out.
อ่ะต่อมานะครับ
See that shadow?
ต่อมาเป็นทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย เงาเป็นก้อนเป็นเงาก้อนเมฆนะครับ ที่มันอยู่บนภูเขาใช่ไหม
Clouds.
แต่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ถ่ายขึ้นไปข้างบนนะครับ
Where are the clouds?
เขาบอกว่าไหนอะก้อนเมฆ
That shadow.
ทุกคนเห็นเงาบนภูเขาใช่ไหม
Where?
แต่ไม่มีก้อนเมฆนะครับ
Where?
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
Where are the clouds?
โลกใบนี้ได้ error นะ ครับ
Where are the clouds?
เอาเงาวางไว้บนภูเขานะฮะ แต่ว่าไม่ได้สร้างก้อนเมฆขึ้นมาแบบนี้หรือเปล่า
Where?
งงไหมทุกคน Glitch in the Matrix นะฮะ
Clouds.
งงมากๆเลยนะครับ อ่าทุกคนครับ แล้วแค่นั้นไม่พอนะครับ อันนั้นก็เป็นวิดีโอนะฮะที่นิกไปเจอมาแล้วมันก็น่าสนใจใช่ไหม แต่ว่านอกจากนี้เนี่ยในคลิปใน TikTok นะครับที่นิกทำลงไปเกี่ยวกับเรื่อง Glitch in the Matrix นะครับ พอทำลงไปแล้วเนี่ยปรากฏว่ายอดวิวเนี่ยมันค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เป็นหลักแสน แล้วก็มีเพื่อนๆน้องๆ พี่น้องเราหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เรื่องราวประสบการณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้น ที่เขามั่นใจว่าเฮ้ยเนี่ยมันน่าจะเป็น Glitch in the Matrix แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนิกเนี่ยจะคัดเลือกบางเรื่องนะครับมาอ่านให้กับทุกคนฟัง เผื่อว่าใครเนี่ยที่มีประสบการณ์ใกล้เคียงกันนะครับนะ อย่างเช่นของน้องคนนี้นะครับเขาบอกว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ามีวันหนึ่งผมเดินไปเล่นกับเพื่อน ไปเล่นเกมกับเพื่อน ตอนเดินไปผมเห็นตังตกอยู่ ผมก็เก็บใส่กระเป๋าตามภาษาเด็กทั่วไป แต่พอไปถึงร้านผมไม่เจอตังที่เก็บได้เลย ผมเล่นอะไรเสร็จขากลับผมเดินกลับทางเดิม และผมก็ไปเจอตังนั้นอีกครั้ง ใบเดิมที่เดิม งงมาก อันนี้นะฮะคุณรินนะครับแชร์มาว่าเคยเหมือนกันกระเป๋าเอกสารธุรกรรมก็มีตู้เฉพาะเก็บนะครับก็คือเหมือนเหมือนเก็บไว้เฉพาะกับอ่าเป็นตู้ที่เก็บไว้เฉพาะเอกสารธุรกรรมนะฮะเราอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวนะครับพอจะใช้หาก็หาก็ไม่เจอหาเป็นสัปดาห์สุดท้ายหาไปหามาก็ไปเจออยู่ในตู้นั้นแหละโมโหมากโทษผีสางไปหมด เพราะจะเลยนัดไปทำธุระเออของที่เคยเก็บไว้ไปหาไม่เจอแต่พอ หาไปสัปดาห์หาไม่เจอแต่พอกลับมาหาอีกทีนึงก็อยู่ที่เดิมทั้งที่ตัวเองเนี่ยอยู่คนเดียวนะครับหรือว่าระบบมัน error ครับโลกเรามัน error ติด bug หรือเปล่านะครับอ่ะมาดูต่อนะครับ ตอนยังเด็กผมซื้อขนมมาสี่ชิ้นนะครับสี่ชิ้นผมกินไปสองชิ้นควรเหลือสองชิ้นนะครับแต่เปิดถุงขนมมาเนี่ยมันเหลือสามชิ้นทุกคน ผมจำได้จนโตแต่ไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ให้ใครฟังยังไงมันดูหลอนนะเหมือนผมหลอนอะไรประมาณนี้เฮ้ยอันนี้นี่คุณคุณว่านิกเหมือนเคยเจอแบบนี้นะครับเหมือนกับว่ามั่นใจว่าซื้อขนมมากินไปหมดแล้วนะครับแต่พอเปิดมาเอ้า ยังเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเรานะครับอันต่อมานะครับของผมน่ะคือตอนนั้นผมมีของติดตัวอันนึงเป็นยาดมวันนั้นผมเอาใส่กระเป๋ากางเกงข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายไปสักพักหนึ่งผมหยิบจะหยิบมาดมไม่เจอตอนนั้นบอกเลยอยู่บ้านเนี่ยถอดกางเกงดูเลยด้วยซ้ำแต่ก็ไม่เจอผมเลยตัดสินใจ ตัดใจแล้วแต่พอกางเกงไปซักเนี่ยตอนนั้นแบบตัดใจไป สองสาม วันเลยนะแล้วก็ซื้อยาดมใหม่มาแล้วด้วยแต่ว่าตอนซักผ้าดันเจออะไรแข็งๆในกางเกงเลยหยิบมาดูปรากฏว่าเป็นยาดมอันนั้นเองครับผม อันต่อมาอันสุดท้ายนะครับผมคุณราชินีแห่งความเย็นชานะครับได้แชร์ไว้ว่าทำตุ้มหูหล่นในห้องน้ำข้างล่างหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนถอดใจว่าหาแล้วล่ะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไปเจอบนดาดฟ้าตอนตากผ้าเอ๊ะงงมากๆเลยนะครับอืม หายไปไหนนะครับคือมันก็สามารถนะครับพูดได้ว่าเอ๊ะหรือว่าเราเรามั่นใจว่าเราทำตกไว้ในห้องน้ำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะตกอยู่บนดาดฟ้าก็ได้หรือว่ามันเป็นระบบของการคำนวณหรือระบบคอมพิวเตอร์ที่มันผิดพลาดจริงๆทุกคนเหมือนกับว่าเฮ้ย ทำตกในห้องน้ำจริงแต่ว่าระบบมันดันคำนวณผิดนะครับมันดันเอาไอ้ตัวตุ้มหูของเราเนี่ยนะครับไปแปะไว้บนดาดฟ้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคิดตามทฤษฎี we are living in simulator นะครับหรือว่าเราเนี่ยอยู่บนโลกที่เป็นโลกจำลองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับโทรศัพท์นาฬิกาหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยเป็นรหัสโค้ดตัวเลขเป็นโฮโลแกรมที่ถูกสร้างขึ้นมาหมดเลยนะครับเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะอ่าทุกคนครับและนี่ก็คือเรื่องราวของ Glitch in the Matrix นะครับหรือว่าปรากฏการณ์แปลกประหลาดเหตุการณ์แปลกๆที่ไม่สามารถอธิบายได้แล้วเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็น Glitch in the Matrix เป็นความผิดพลาดของการคำนวณของคอมพิวเตอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะใครที่มีเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์แปลกๆแบบนี้เนี่ยก็แชร์ไว้ในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวนิกจะเข้าไปอ่านนิกชอบอ่านมากเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ Glitch in the Matrix มากๆอืมใครที่ชอบเหมือนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะก่อนจากกันไปนะครับยังไงก็ฝากติดตาม ซิงเกิลฉลองครบ หนึ่งร้อย เอ้ย ไม่ใช่ ฉลองครบ หนึ่ง ล้าน sub นะครับ ของช่อง Nickymouth ด้วยนะฮะกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ ตัวเพลงที่เป็น demo เสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่ master นะครับทำเป็น master นะครับ เป็นเพลงฉบับสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อปล่อยออกมาให้กับ Nickymouth Family ได้ฟังกันนะฮะ แล้วก็ เอ็ม วี เนี่ยจะตามออกมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็เดือนตุลาคมทุกคนจะได้เห็น เอ็ม วี แน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อ่ะ แล้วพบกับเรื่องราวลึกลับเรื่องราวแปลกๆแบบนี้นะครับ ได้ใหม่ในสัปดาห์ เอ้ย โอ้ย พูดผิด ไม่ใช่ พบกับเรื่องราวแปลกๆนะครับ เรื่องราวลึกลับแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ